เร็วขบวนที่หนึ่งเอาลง
เมื่อออกมาภายนอกพระบรมมหาราชวังแล้วก็จะต้อง เทียบเกริน เทียบเกยค่ะ จะต้องเทียบเกยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะต้องมีการตั้งแต่ง เครื่องประกอบพระเกียรติยศ อาทิฉัตร แล้วก็ประกอบเข้าริ้วกระบวนก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนนะคะ
หลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนที่เจ้าพนักงาน จะยกสัปตปดลเศวตฉัตรคันดาน ขึ้นกลางกั้นพระโกศพระศพค่ะ ในขั้นตอนนี้เจ้าพนักงานจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะในบางลักษณะ ของการตั้งสัปตปดลเศวตฉัตรนั้น จะค่อนข้างยาก จะต้องจัดมุมจัดองศา ให้ตรงกลางก้านพระโกศได้พอดิบพอดีค่ะ
เศวตฉัตรคันดานนั้นก็มีลักษณะพิเศษตรงคันฉัตรนะคะ ที่จะสังเกตเห็นว่าจะไม่ได้เป็นคันฉัตรตรง เหมือนกับที่ใช้ในวาระอื่นๆ หรือว่าสถานที่อื่นๆในพระราชพิธี แต่ว่าคันฉัตรนั้นจะหักมุม
สำหรับในขบวนของพระยานมาศสามลำคาญซึ่งเป็นส่วนประกอบของริ้วขบวนที่หนึ่งนะคะ ในจุดแรกจะเป็น เครื่องสูงหักทองขวางหน้า และมีพระแสงหว่างเครื่องอยู่จุดกลางค่ะ หลังจากนั้นถัดมานะคะจะเป็นธงบรมราชวงศ์ธงราชวงศ์ฝ่ายใน มีตำรวจหลวง มหาดเล็กหลวง ตอนผู้อำนวยการงานพระราชพิธี ซึ่งตำรวจหลวงและมหาดเล็กหลวงนั้นจะขนาบอยู่สองข้างของตอนผู้อำนวยการค่ะ หลังจากนั้นจะเป็น ขบวนของพระยานมาศสามลำคาญ มีคู่เคียงเป็นปลัดกระทรวง มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีปลัดกรุงเทพมหานครด้วย ถัดจากนั้นจะเป็น นายทหารราชองครักษ์ และอินเชิญพุ่มไม้เงิน พรหมเชิญพุ่มไม้ทอง ในส่วนหลังของขบวนของพระยานมาศสามลำคาญ จะเป็นเครื่องสูงหักทองขวางหลัง ในสองจุดทั้งซ้ายและขวา และมีพระแสงหว่างเครื่องอยู่ตรงกลางของขบวนค่ะ นี่เป็นจุดหน้าของริ้วขบวนที่หนึ่งนะคะ ผู้ที่จะเป็นเจ้าพนักงานภูษามาลาประคองพระโกศอีกท่านหนึ่งนอกเหนือจากนายวัชรกิติวัชโรไทย คือนายจุลพลโตเมธค่ะ
ในหนังสือที่บันทึกการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ และพระราชทานเพลิงพระศพพระราชวงศ์ชั้นสูงในรัชกาลก่อนๆมานะคะ อาจจะได้เห็นว่าผู้ที่เป็นพนักงานประคองพระโกศ ในการเคลื่อนริ้วขบวนต่างๆนี้ไม่ว่าจะบนพระยานมาสสามลำคานก็ดี หรือว่าราชยานอื่นๆนะคะ อาจจะเป็น พระราชโอรสหรือพระราชวงศ์ชั้นสูงด้วยค่ะ แต่ก็สุดแท้แต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ท่านนี้เป็นผู้บอกขบวนหรือ
ส่วนหน้าริ้วขบวนที่หนึ่ง
ผู้ที่ใช้กรับสัญญาณเป็นกรับพวงงานะคะ
กลับหลัง หัน
ชื่อว่านายชุมพลขำโสพลค่ะ เป็นการบอกให้ มีการยาตราขบวน เพื่อที่จะไปเทียบอย่างพระมหาพิชัยราชรถที่บริเวณแยกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ
ลักษณะการรัวกลับจะเป็นสัญญาณที่ซักซ้อมทำความเข้าใจกันตามแบบแผนนะคะ ว่าเป็นการให้สัญญาณในการเตรียมความพร้อม หรือเป็นการให้สัญญาณในการเคลื่อนริ้วขบวนค่ะ กรับพวงนั้นก็ถือเป็นเครื่องประกอบจังหวะชนิดหนึ่ง อาจจะพบเห็นได้ใน วงดุริยางค์ของไทยแต่โบราณนะคะ แล้วก็ยังอาจจะมีใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ว่ากรับพวงที่ใช้ในการพระราชพิธีนี้มีลักษณะพิเศษที่เป็นกรับพวงกรับพวงทำจากงาสวยสดงดงามค่ะ ถือเป็นงานศิลปกรรมอีกชิ้นหนึ่งซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ในการเคลื่อนริ้วขบวนพระอิสริยยศค่ะ